ไปครับผม มีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับรอบนี้ ถึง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  ถึงถึงถึง โอ้ โอ้มิดซีรี โอ้ โอ้หลังนี่ โดนครับผม โดนครับ อาจจะเป็นหนูทองขาวครับผม หนูทองขาวครับเดี๋ยวขอหยาดเก็บเลยครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม นำเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนสระแก้วเช่นเคยครับผม ป้าท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามช่อง YouTube ของหนุ่มอุบลคนสระแก้ว โดยดีเสมอมาครับผม ห่างหายไปหลายมือครับ <coughs> สามมือสี่มือพอละครับ มือนี้ก็ตรงกับวันที่หกนะครับเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเอ้หกสิบแปดครับผม <laughs> หันก็หายไปกับ มีงานครับอยู่สำนักงานนะครับผมพอดีเตรียมงานประชุมใหญ่นะครับผม ก็ยากนะครับเก็บของจัดของ แล้วก็เตรียมประชุมใหญ่นะครับก็เลยบ่ได้ออกหาอยู่หากินนะครับผม เมื่อวานก็มีโอกาสนะครับ ค่ำๆแล้วครับเลิกงาน เลิกงานเมื่อวานในวันพุธนะครับวันที่ห้านะครับ ก็ค่ำๆก็ออกมาหาใส่ หาอยู่หากินคือเก่าครับผมออกมา ดักหนูคือเก่าแล้วครับผมคลิปดักหนูครับช่วงนี้ ก็จะหมดฤดูกาลแล้วล่ะครับหนูกับบ่มีแล้วหาย เบิดแล้วนะครับจักไปทางใดเนี่ยคนกินเนี่ย หา เขาป่าเขาดงไปแล้วครับเพราะว่าอ้อยเพิ่นก็ตัดแล้วนะครับ หมายของเฮานี่แหละครับ <coughs> มาใส่ตามร่องน้ำนี่นะครับ ก็บ่รู้ว่าจะมีความหมายหรือเปล่านะครับมื้อนี้ก็ลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับผม ไปลุ้นน้ำกันครับผม มีตัวหรือเปล่าให้รับชมหรือเปล่านะครับ ไปลุ้นน้ำกันมั้งครับผม สองหลังผ่านไปไร้วี่แววครับผม ใส่จัก ถึงสิบหลังบุนี่ครับเมื่อวานนี่ มองใส่บ่มีครับผมหมายเก่าครับมาหมายเก่าครับนี่ รอบที่สามแล้วนะครับ ชมบรรยากาศข้างคลองไปน้ำกันครับผม จะมีความมันหรือเปล่าวันนี้ <coughs> บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำหรือเปล่านะครับ หายากครับหนู เริ่มยากแล้วครับ หายากแล้วไปครับหลังต่อไป ยังคือเก่าอยู่ครับหลังนี้ก็ได้พวก น้อง ขออยากเก็บครับ หลังนี้ก็บ่มาครับโอ้ เป็นจะไดเนาะรอบนี้พี่น้อง เนี่ยของเฮาเป็นข้าวโพดครับผม ข้าวโพด ย่างครับผมแล้วก็ฉีดด้วยหัวเชื้อนะครับผม นี่ครับ ไปครับผม มีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับรอบนี้ ถึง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  ถึงถึงถึงโอ้ โอ้มิดซิลี มิดซิลี มิสลีมิสลี สี่หาหลังนะครับพี่น้องท่านผู้ชม ยังเงียบอยู่ อุ๊บอุ๊บ อุ๊บ โอ้ โอ้หลังนี่ โดนครับผม โดนครับ อาจจะเป็นหนูทองขาวครับผม หนูทองขาวครับเดี๋ยวขอหยาดเก็บเลยครับผม ไปหลังต่อไปครับผม โอ้ ปีนขึ้นไปสิแล้วครับ อึดโอ้บ่มาครับหลังนี้ก็ได้ หนูหายากครับผมหนูหายาก หายากมากเลยครับผม คนก็หาอยากหากินกันหลายนะครับเนาะ ที่บ้านแหละเศรษฐกิจแบบนี้ หาอยู่หากินกันไป ประหยัดค่าใช้จ่ายครับ ครับกำเกี่ยวกับหายากครับ ช่วง สองสามปีสี่ปีมานี่นะครับ ปลาน้ำขอนครับ ห้อยนกเต็มเลยครับพี่น้อง ทั้งห้อยนกห้อยหมา นะครับผม เหลือโบกี้หลังนั่นแหละ เหลือจักสามหลังมั้ง โอ้ ใส่ใส่นอหลังนี่ ใส่ไปใส่นอบาดพี่น้อง หาคนครับ โอ้ห้อยกัดหญ้าอยู่ด้วยครับนี่พี่น้อง ห้อยกัดหญ้าอยู่ หมกเขากับดักเข้า ใส่ไปใส่นอ โอ้ห้อยกัดใหม่ๆอยู่ครับนี่ โอ้เขากับดัก กับดักผมอยู่ใส่บัตร อืม อ๋อพี่พี่พี่ พี่ครับ เขาบ่ บ่เขาครับผม ยังคือเก่าอยู่ บ่เขาครับผม โอ้ยกัดหญ้าอยู่นะครับใหม่ๆอยู่เมื่อคืนนี่ นี่ครับห้อยกัดหญ้าครับ พุ่นข้างในครับ บ่เข่าครับผม หนูฉลาดแล้วครับเหลือแต่ปรมาจารย์นะครับ ปรมาจารย์หนูนะครับช่วงนี้ ไปดูอีกสองหลังครับพุ่นอยู่มุมทั้งพุ่นครับ ไปสองหลังสุดท้ายครับผม สองหลังสุดท้าย ห้อยก็ห้อยกับเก่าหนูก็ได้โอ้ยพี่น้อง อุ้ย กับดักทำงานครับผม เพราะปวดโดนครับ หัวซักกระเทียมกินเลยเนี่ยกับดักผม เอ๊ะบ่ถือครับผม โอ้หนูฉลาดมากเลยครับ หนูฉลาดมากเลย ไปครับหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย อ๋อคือเป็น ปลามุนๆอยู่นี่ ใส่ไปใส่ละ ท่านผู้ชม โอ้ข้างบน อึด โอ้ ดอนแกกแสกครับผมพุ่น ขาวๆนะครับ โอ้หายากหายากครับผม หายากครับ อาจจะเป็นหนูซิ่งหนูหน่อยครับนี่กินนี่ โอ้ยไปเบิ้ง เตรียมน้ำกันนะครับอยู่ข้างนอก <laughs> เอา รูปแต้มกันครับผม ก็ถือว่ามีตัวมีแต้มอยู่แล้วครับมือนี่ก็ได้ โอ้ย กับดักเข้าสิบหลังครับผม ว่าบ่ถึงสิบข้ออยู่ครับ นี่ครับผลงาน แต้มเดียวครับผมหนูต้องขาว เอาถือว่ามีความหมายอยู่ดอกนะครับเนาะในตัวได้แต้มก็ได้ พ่อได้ขัวอยู่ครับพ่อได้ขัวพ่อได้ออมอยู่นะครับใส่ฟักได้หลายครับผม หายากครับผมหายาก มื้อนี้กับมากับบ่าวตะคนบ้านครับผมเพิ่นบ่ทันแล้วอยู่นะครับบ่รู้ว่าเพิ่นจะหมานหรือบ่หมานนะครับผมเพิ่นใส่หลายหลังครับเพราะว่าเพิ่นมาก่อนผมมื้อวานนี่นะครับเพิ่นก็ใส่ ไปได้หลายเติบแล้วครับผมมาค่ำๆผมก็มาใส่ได้สิบหลังครับผม ก็ถือว่ามีความหมายอยู่ดอกครับขอบคุณทุกการรับชมเลยครับผมขอบคุณที่เขามาชมคลิปจนจบครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันครับผมคุณบ่าวตาอันบานที่คุณครับผม พูนครับ อยู่มุมพุ่นครับ เก็บแล้วยังบูนี่ ตะเวนขึ้นแล้วครับผม มากับทีมงานครับมื้อนี้ บ้านกับบ่ไกลกันดอกครับก็ไปมาหาสู่กันคือเก่าครับผม เอาขอบคุณครับผม คลิปนี้จบไว้แค่นี้เด้อครับผมจังใดก็ คอยรับชมคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม พามาดูการหาอยากหากินของหนุ่มอุบลคนสระแก้วนะครับ กับธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ผมมือหมานมือประมาณนะครับเนาะ มือประมาณก็ขอโทษขออภัยอะไรครับผมเอามื้อนี้เดินทางกลับบ้านครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ